สุขสันต์ครรภ์และเจ้าตัวใหม่ที่เป็นที่รักของคู่รักนุ่นหลุย วันนี้เราได้รับข่าวดีจากคู่นักแสดงที่รักและเป็นที่นิยม ซึ่งเป็นการยืนยันว่าพวกเขากำลังเตรียมตัวเป็นครอบครัวใหม่ แต่เหตุผลที่ทำให้เห็นภาพนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความหมายมากกว่าที่เห็นเลย นุ่นรมิดาและหลุยส์สกอตที่เป็นคู่รักและสามีภรรยาที่รักกันมาตั้งแต่ 5 ปีก็เป็นคู่หนึ่งที่มีความรักและความเป็นครอบครัวที่แท้จริง พวกเขามีความตั้งใจที่จะมีลูกมาแล้วนาน และได้พยายามตั้งใจทุกวิธีทั้งธรรมชาติและวิทยาศาสตร์เพื่อมีทายาทมาให้ครอบครัว แต่วันนี้วันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมาคุณแม่นุ่นได้โพสต์คลิปกับสามีหลุยที่นั่งชิลบนเขาที่โรแมนติกมาก พร้อมกับเผยภาพอัลตราซาวด์ของลูกน้อยในครรภ์ซึ่งเป็นการยืนยันว่าพวกเขากำลังเตรียมตัวเป็นครอบครัวใหม่และเป็นที่รักของลูกน้อยที่จะมาที่นี่ให้เร็วๆนี้ หลุยก็ไม่ลืมโพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเองเพื่อแสดงความยินดีและขอบคุณกับความรักที่ได้รับจากครอบครัวที่จะมาที่นี่ให้เร็วๆนี้ แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความหมายมากกว่าที่เห็นเลยความรักและความเป็นครอบครัวที่แท้จริงของพวกเขาทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจและมีความสุขมากๆที่เห็นว่าพวกเขากำลังเตรียมตัวเป็นครอบครัวใหม่แต่เราก็ต้องยกให้เสียงดังกับความตั้งใจและความรักของพวกเขาที่ได้มาไม่ง่ายๆทั้งในวิธีธรรมชาติและวิทยาศาสตร์ และนี่เป็นสิ่งที่มีความหมายมากกว่าที่เราคิดได้ว่าความรักและความเป็นครอบครัวที่แท้จริงจะทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจและมีความสุขมากๆที่เห็นว่าพวกเขากำลังเตรียมตัวเป็นครอบครัวใหม่แต่เราก็ต้องยกให้เสียงดังกับความตั้งใจและความรักของพวกเขาที่ได้มาไม่ง่ายๆทั้งในวิธีธรรมชาติและวิทยาศาสตร์ เพื่อนๆที่อ่านถึงข่าวดีนี้ควรจะเป็นกำลังใจและส่งความยินดีให้กับคู่นักแสดงที่รักและเป็นที่นิยมนี้ที่กำลังเตรียมตัวเป็นครอบครัวใหม่และเป็นที่รักของลูกน้อยที่จะมาที่นี่ให้เร็วๆนี้ และนี่เป็นสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้จากความรักและความเป็นครอบครัวที่แท้จริงของพวกเขาที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจและมีความสุขมากๆที่เห็นว่าพวกเขากำลังเตรียมตัวเป็นครอบครัวใหม่แต่เราก็ต้องยกให้เสียงดังกับความตั้งใจและความรักของพวกเขาที่ได้มาไม่ง่ายๆทั้งในวิธีธรรมชาติและวิทยาศาสตร์ และนี่เป็นสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้จากความรักและความเป็นครอบครัวที่แท้จริงของพวกเขาที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจและมีความสุขมากๆที่เห็นว่าพวกเขากำลังเตรียมตัวเป็นครอบครัวใหม่แต่เราก็ต้องยกให้เสียงดังกับความตั้งใจและความรักของพวกเขาที่ได้มาไม่ง่ายๆทั้งในวิธีธรรมชาติและวิทยาศาสตร์ คุณคิดว่าความรักและความเป็นครอบครัวที่แท้จริงจะทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจและมีความสุขมากๆหรือไม่คุณคิดว่าความตั้งใจและความรักของพวกเขาที่ได้มาไม่ง่ายๆทั้งในวิธีธรรมชาติและวิทยาศาสตร์จะเป็นสิ่งที่คุณสามารถเรียนรู้ได้จากพวกเขาไหมมาถามตัวเองและแบ่งปันเพื่อนๆที่อ่านถึงข่าวดีนี้ด้วยนะครับค่ะ